ปภัสสรมิทังภิกขเวจิตตังตัญจโคอาคันตุเกหิอุปกิเลเสหิวิปมุตตัง จิตนี้ประภัสสรแต่ว่าจิตนั้น และจิตนั้นหลุด พ้นแล้ว จากอุปกิเลสอันจรมา ตั้งสุตวาปุถุชโนยถาภูตังนะปชานาติ ปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่ทราบข้อนี้ตามที่เป็นจริง ตัสมา อสุตวโตปุถุชนัสสะจิตตภาวนานัตถีติวทามิ ดังนั้นเราจึงกล่าวว่าจิตตภาวนาย่อมไม่มีแก่ปุถุชนชนิดนี้ ที่นี้ฝ่ายตรงกันข้ามก็ว่า ตั้งสุตวะอริยสาวโกยถาภูตังปชานาติ อริยสาวกผู้มีการสดับแล้ว ย่อมรู้ข้อนี้ตามที่เป็นจริงตัสมาสุตวโตอริยสาวกัสสะจิตตภาวนาอัตถิติวทามิเพราะฉะนั้น จิตตภาวนา ย่อมมีแก่อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วอย่างนี้ ใจความสำคัญมันก็คือว่า ถ้าผู้ใดรู้ลักษณะเดิมธรรมชาติเดิมของจิตในลักษณะที่ว่านี้แล้วผู้นั้นควร แก่การทำจิตตภาวนา